สวัสดีทุกคนนะครับไม่ต้องแปลกใจกับทรงผมพี่นะครับวันนี้พี่อยากเป็นโอปป้านะโอปป้าแสกกลางมันไม่เหมือนโอปป้าไอ้เหี้ยมันแม่งเหมือนคนหัวล้านอ่ะหัวล้านก็ไม่เป็นไรนะครับหัวล้านเฮงดีครับรวยครับผมอ่ะเข้าเรื่องแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องนะครับวันเด็กนะฮะวันเด็กยังไงก็คือช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะวันเด็กแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับเปิดรูปช่วงวัยเด็กนะครับแล้วก็รูปแบบ ที่คนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับมันก็จะมีแค่ไม่กี่ช่วงหรอกนะครับแต่ก็คัดมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ รูปเนี่ยแหละนะครับและก่อนที่จะดูคลิปนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้ก่อนนะครับแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะครับผมเราจะไปเริ่มที่รูปที่หนึ่งอ่ะเปิดมารูปแรกนะครับแม่งคือแบบ perfect มากอ่ะคนที่อะไรหล่อแต่เด็กเลยอ่ะแต่คือแม่งดูมีแววผมน้อยตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยแล้วดูดิยิ้มอะไรแหมดูเบิกบานสำราญใจใช่นะกู อ่ะรูปต่อมานะครับแม่งข้ามกระโดดไปมัธยมเลยนะครับก็คือตอนนั้นแบบยังไม่ค่อยมีรูปเท่าไหร่นะครับมีก็อาจจะเป็นแบบอัลบั้มรูปถ่ายอะไรเงี้ยซึ่งมีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรูปนี้นะครับน่าจะอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ ได้นะครับเรียนอยู่ประมาณมสองหน้าตาก็จะจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มนิดนึงอ่ะโอ้โหรูปต่อมา <laughs> เหมือนปะนี่เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของผมเลยนะเนี่ยคือจะบอกว่ากูเป็นคนที่แบบเออมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชอบทำอะไรที่แบบเออเออนะเออแด้เอาอีกทีนึง <laughs> รูปนี้นะครับก็ยังไม่พ้นจากช่วงเมื่อกี้นะครับ คือกูก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าเมื่อก่อนกูทำอะไรของกูถ่ายหล่อๆไม่เป็นหรือไงวะ รูปนี้น่าจะอายุราวๆประมาณสิบห้านะครับประมาณสิบห้าครับคือแบบ เริ่มแบบอยากหล่อ <laughs> คือไม่เข้าใจว่าท่าอะไรถ้าปวดขมับบอกว่าฮะมึงปวดหัวแล้ววะกูนี่แหละปวดหัวเหรอวะรูปนี้นะครับแม่งโคตรพีคอ่ะเชื่อไหมว่าในรูปเนี้ยตอนเนี้ยอายุสิบเจ็ดนะครับแล้วซึ่งเสื้อในรูปเนี้ยเสื้อตัวเดียวกับตัวที่ผมใส่อยู่
คือแบบเป็นคนรักษาของไงเวลาแบบมีอะไรเสื้อผ้าเสื้อเผ้อของใช้คือแบบเป็นคนรักษาของไง
ยกหางตัวเองเข้าไปช่วงนี้นะครับหน้าตาก็จะกรุบกริบนิดนึงนะครับอืมมีความหล่อ คนที่อะไรอ่ะคือแบบ หล่อมากอ่ะ โคตรเท่อ่ะอย่าด่ากูหลงตัวเองนะ <laughs> รูปนี้เป็นรูปตอนใช้ บี บี นะครับรูปต่อมาก็นะครับหน้าตานี่แบบไม่แม่งคนละคนกันหรือเปล่าวะทำไมหน้าตาแม่งดูฝรั่งจังตอนนี้นะครับหน้าตากำลังแบบใสๆนะครับรูปต่อมานะครับก็อายุประมาณสิบเก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรูปที่แบบหน้าอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยถ่ายมุมข้างไงจริงๆคือมุมข้างคือแบบดูไม่ค่อยได้เมื่อก่อนเพราะว่าเป็นคนฟันเหยินนะครับไม่ค่อยมั่นใจในมุมข้างเท่าไหร่เพราะว่ามันจะหยุ่น เราก็เลยต้องถ่ายแบบเอามือปิดตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้เห็นว่าฟันเรามันเป็นยังไงอะรูปนี้นะครับน่าจะประมาณเมื่อปีที่แล้วมั้งครับก็จัดฟันแล้วนะครับแล้วก็หน้าก็เริ่มเรียวแล้วด้วยนะแล้วก็ยังไม่ได้โกนหนวด <laughs> รูปนี้ถ่ายที่คลินิกนะครับก็ช่วงนั้นก็ยังไม่โกนหนวดเหมือนกันนะครับเป็นคนแบบหนวดอาแปะคือแบบมันจะเป็นแบบสองข้างเงี้ยแล้วดูทำหน้าทำตาดิ รูปต่อมานะครับก็ยังอยู่ที่คลินิกนะครับอันนี้คือหน้าปวดขี้นะครับเวลาเราปวดขี้เรา ส่วนรูปนี้นะครับผมจำได้ว่าจะทำ vlog จะทำน่าจะทำ YouTube แล้วจะทำ vlog ไอเนี่ย vlog ที่ไปเปลี่ยนยางอะแต่ก็ไม่ได้ลง <laughs> ตั้งใจว่าจะเอาไปเป็นปกคลิปนะครับก็โชว์สี ยางที่จะไปเปลี่ยนรูปถัดมานะครับก็หน้าก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ นึกไงถ่ายมุมเสยอะ ลิ้นจุกปาก อ่ะรูปต่อมาก็ยังไม่พ้นที่เดิมนะคือรูปเซตนี้เยอะมากถ่ายไว้แบบสามสิบสี่สิบรูปแบบเว้ยแล้วเราก็มาเลือกเอารูปที่ใช้แล้วส่วนรูปที่เราไม่ใช้เราก็จะลบทิ้งนะอารมณ์ก็จะประมาณแบบ ทำไมรูปนี้มันย้อนลงไปย้อนวัยลงไปอยู่แล้ววะเออรูปนี้น่าจะประมาณสิบแปดสิบเก้านี่ ประมาณสิบแปดสิบเอ้ยเดี๋ยวก่อนรูปนี้ตอนอายุสิบเจ็ดเลยนะครับ ตอนนี้ผมยาวแล้วนะผมยาวแล้วอ่ะคือน่าจะเป็นช่วงปิดเทอมด้วยแล้วก็อยู่บ้านที่สุพรรณบุรีนะครับแล้วดูที่นอนดิสีชมพูฟิ้งเลยคือแบบว่ามึงจะแบ๊วไปไหนและรูปนี้นะครับก็เป็นรูปสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะประมาณจำไม่ได้อ่ะสิบแปดสิบเก้าว่ะ ไปดูคอนเสิร์ตคิมฮยองจุงกับแม่มันเรียกว่าคิมฮยองจุงหรือคิมฮยองจุนวะ อันนี้ขอเมาแม่นิดนึงคือเมื่อก่อนแม่เป็นพวกแบบบ้าเกาหลีติ่งเกาหลีเป็นติ่งคิมฮยองจุนอะซีรีส์ซีรีส์นะเพลงเพลิงนะโปโต้โปเตอร์อะไรเนี่ยคือแบบสะสมมากคือเป็นติ่งชนิดที่แบบทำให้พ่อหึงได้อะเวลาแม่เปิดดูรูปคิมฮยองจุนหรือว่าแบบเวลาฟังเพลงพ่อก็จะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีแม่เป็นติ่งเกาหลีนี่มันแปลกๆ <laughs> ก็นะครับก็หมดแล้วนะครับกับรูปนะครับที่จริงมันยังไม่หมดหรอกนะมันมีอีกเยอะนะครับแต่ถ้าจะให้ดูอ่ะดูทั้งวันก็ดูไม่หมดรู้สึกว่าผมตรงนี้มันแปลกๆนะไม่รู้อ่ะดูปกติหรือยังแต่ตรงนี้เหมือนพื้นที่จะกว้างไปนิดนึงนะหัวล้านแล้วไงไม่หลายใจแล้วกัน ก็นะครับก็ใกล้จะวันเด็กแล้วนะครับก็สุขสันต์วันเด็กทุกคนไว้เลยนะครับที่คลิปนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าอยากจะมาแบบให้ทุกคนดูรูปเหมือนกันนะตั้งนานแล้วนะครับคืออยากจะให้ทุกคนเห็นว่าที่จริงอ่ะผมก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยมาตั้งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วและตัวตนจริงๆของผมนะครับไม่ได้เรียบร้อยไม่ได้สุภาพอะไรขนาดนั้นเลยก็คือแบบเป็นคนปากหมาพูดจาแบบจังไรมากเลยอะแล้วก็เป็นคนทะลึ่งด้วย หยอกหยอกหยอกก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วกด subscribe นะครับก็กดไลค์ให้ในความน่ารักของผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ